เรียกว่าหวานละมุนละไมน่ารักกันแบบไม่มีแผ่วอีกแล้วค่ะ กับโมเมนต์ล่าสุดของสองหนุ่มสุดฮอตเติ้ลและเฟิร์สวัน ที่ล่าสุดในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน ทั้งคู่ก็ควงคู่กันมาร่วมงานริคุเติ้ลเฟิร์สวัน The Moment We Glow Event ณ สยามสแควร์วัน คลิปนี้ไปส่องโมเมนต์บรรยากาศช็อตน่ารักชวนฟินกันค่ะ
โอ้โห
โอ้โหอะไร
ไม่ตะตะข่ายมันใหญ่ไปปะ
โอ้โหอันนี้เล็กเลยนะ
โอ้โห โอ้โห
อ่าอ่าถามทั้งสองคนบ้างดีกว่า ช่วงนี้เป็นไงบ้างเห็นบอกทำงานทุกวันเลย
ครับผม สนุกดีครับ
เอ้ย
สนุกสนุกครับผม
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ก็มีเหนื่อยบ้างครับแต่ว่าสบายมาก
เอาทำไมกลับไปอยู่
안녕하세요
안녕하세요
안녕하세요 เป็นเกาหลีใต้ครับ 안녕하세요 ว่าจะพูดแล้ว
แล้วเกาหลีเหนือ
안녕하세요 ว่าอ่าว่าจังไดเจ้า
อ่ะพี่เติ้ลลองพี่เติ้ลลอง
อะไรลองอะไรฮะอ๋อโอเคโอเคมามามา
อะไร ใช่เนื้อนุ่มต้องบอกว่าเนื้อนุ่มมากทุกคนใช้แล้วแบบว่าผิวเด้ง
ซึมไว
พร้อมไหมคุณอาจารย์โก ห้าสี่สามเออ อาขอ คุณอายาโกะอย่าเพิ่งนั่งมาอยู่ด้วยกันก่อน ห้าสี่สามสองหนึ่ง มาดิมาดิมาดิ เอาวันไหนฮะ พี่เบิร์ดวันไหนชี้ดิ โอเคโอเค เติ้ลเอาไหนไหนชี้ดิ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวบ้านแตก มาดูดีกว่าว่าเติ้ลเฟิร์สวันจะใจตรงกันหรือเปล่า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ขอบคุณเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป อ้าว เอาแล้วคู่สุดท้ายค่ะ
ถูกแล้วห้าคู่แล้วนี่
ครบยัง
ห้าคู่แล้ว
เฮ้ย
ห้าคู่แล้ว
หก ห้าฮะ ซึ่งต้องบอกเลยนะว่าใครที่อยากสัมผัสนะความโกลว์นะครับแบบ
จะไม่ปล่อยมือเธอจากนี้ ไม่ว่ายามตื่นหรือหลับฝันเราจะมีกัน มีเธอและฉันให้รักเราเป็นนิรันดร์หากสามารถขอพรดาวบนฟ้า จะขอให้สองเราข้ามผ่านทุกเรื่องราว จากกุมมือของเธอ จนถึงวันสุดท้าย
ขอเสียงปรบมือกับเติ้ลเฟิร์สวันค่ะมาได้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 
หนึ่งสองสาม ชอบแกล้งเธอ แต่ไม่แกล้งชอบเธอ เออมันชอบจริงๆ ชอบแกล้งกลับ แกล้งชอบกลับได้ไหม เธอก็ลองดูดิ ที่เรียกร้องให้เธอสนใจ ก็สนฉันหน่อยได้ไหม ชอบแกล้งเธอ ไม่ได้แกล้งชอบเธอ ชอบจริง ชอบจัง ชอบเธอ ว้าว ชอบแกล้งเธอ แต่ไม่แกล้งชอบเธอ เออมันชอบจริงๆ ชอบแกล้งกลับ แกล้งชอบกลับได้ไหม เธอก็ลองดูดิ ที่เรียกร้องให้เธอสนใจ ก็สนฉันหน่อยได้ไหม ชอบแกล้งเธอ ไม่ได้แกล้งชอบเธอ ชอบจริง ชอบจัง ชอบเธอ ว้าว
เพราะยังไงเราก็อยู่กันไปจนแก่จ้ะ
บอกคุณตาเติ้ลว่า อย่าลืมคุณตาเฟิร์สนะ
จ้ะ
อ่ะแล้วคุณตาเฟิร์สมีอะไรอยากจะบอกคุณตาเฟิร์สไหมคะ
โอ้ยอยากบอกว่า เฮ้ยอะไรยังไม่ได้พูดเลย อยากบอกว่า
ว่ายังไงจ๊ะหลาน
<laughs> ไม่เราเป็นคุณตาเหมือนกัน
อ๋อ ว่ายังไงครับ
อยากบอกว่า
อุ๊ยเหมือนมากเลยครับ
<laughs> เหมือนเหรอ
เหมือนอ่า
อยากบอกว่า ทุกวันที่อยู่ด้วยกันมามีความสุขมากๆเลยครับ
คือ
บอกคุณตาเติ้ลว่า อย่าลืมคุณตาเฟิร์สนะ
อยากบอกว่า ทุกวันที่อยู่ด้วยกันมามีความสุขมากๆเลยครับ
อ่ะบอกเด็กชายเฟิร์สก่อนลูกอ่ะ
ผมผมบอกเด็กชายเฟิร์สใช่ไหม
ใช
ใช่ใช่ผมบอก
่
ฮะ
ครับผมไง
อ๋อผมนี้
ใช่ครับ
ก็จะบอกเด็กชายเฟิร์สว่า เก่งมากแล้วก็ ดีใจได้เลยว่าในอนาคตจะมีพี่ๆแฟนคลับที่น่ารักขนาดนี้
โอ้
แล้วก็ได้ทำตามความฝันหลาย ๆ อย่างด้วยเก่งมาก
นี่
ครับ ได้ทำตามความฝันหลาย ๆ อย่างด้วยเก่งมาก
นี่
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าย้อนเวลากลับไปได้พวกเธอก็ standby เป็นแฟนคลับได้เลยนะคะ
เด็กชายเติ้ล
ครับ
ว่า ก็ใช้ชีวิตให้เต็มที่เลยครับ สนุกแล้วก็แบบว่าอยากทำอะไรทำมีความสุขกับการใช้ชีวิตครับผม
อ่า
ครับ แล้วก็ ขอบคุณมากๆที่ ที่ ตั้งใจทำทุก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 อย่างแบบว่าอย่างดีเลย
ค่ะ
แล้วก็แบบได้มาเจอกับทุกคนที่น่ารักแบบนี้ครับผม
ครับ
ครับผม
ถ้าเป็นเติ้ลเลือก first one เป็นเทศกาลน่าจะเป็นคริสต์มาสครับ ฮะ <laughs> ใช่ ที่เลือกคริสต์มาสเพราะว่าเติ้ลชอบคริสต์มาสครับ
อ่า แล้ว
เป็นคริสต์มาสเหมือนกัน
เพราะ
เพราะว่า <laughs> อย่าเพิ่งที่ เพราะว่าพี่เติ้ลคือของขวัญ <laughs> อย่าเพิ่งที่ เพราะว่าพี่เติ้ลคือของขวัญ ตาต้าส่งพี่เติ้ลมาให้ผม
ปิดแล้วปิดตาทำอะไรอ่ะ
อ๋อไม่ปิดตาก็แค่แบบเป็นคนพลิกเฉยๆครับพี่เติ้ลจำได้ใช่ไหม
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเฟิร์สปิดตาก็ได้ <laughs> พี่จำได้เป๊ะ
โอเคครับ
ความจำพี่ดีมาก
ได้
และ เซรั่มหลอดที่สามคือคำตอบที่ ใจร้าย ที่ ที่
เกมเลือกแผ่นป้ายอ่ะ
โอ้ย ถูกต้อง
อ่าเห็นไหมล่ะ
เก่งมาก
เห็นไหมล่ะ
เออเก่งอ่ะทำไม
Easy.
ทำไมถึงทายถูก ทำไมถึงรู้ว่าลูก ขึ้น เออเดินนางเดินเดินเรียงดังนะเดิน ขอกล่องค่ะ อ่ะ เข้าสู่ช่วงกิจ
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ